น่ากินแฮง มา สบายดีสาวโส
สวัสดีจ้าทุกคน
เร็วๆเลยเปิดคลิปแบบเร็วๆเลยทุกคน
แม่ วันนี้จะพาทุกคนมากินข้าวนอกบ้านทุกคนจะว่ากับเป็นโอกาสมื้อพิเศษนะเราจึงได้มากินทุกคนเพราะปกติเราก็บ่ค่อยมากินอยู่ร้านอาหารปานใดทุกคน
จนมาวันนี้แซงมึงนี้ ทุกคน สบายดีทุกคน ตามที่ว่าพิมพ์ได้โพสต์ลงในซุปส้นเลยนะมื้อนี้ก็เป็นมือวันเกิดของสาวโส เป็นมือดีกันเลยแหละแล้วก็เป็นอีกมือนึงที่ว่าเรารู้สึกดีใจหลายนอกจากวันเกิดสาวโสแล้วก็จะเป็นมือที่ว่าเราจะได้มาฉลอง20,000ซับเพราะว่าพิมพ์ก็ตั้งใจไว้แล้วว่าจะมาฉลองพอมันเกิดของสาวโสก็คือ20,000ซับนะ
แม่ เพราะว่าอันเราสิมาเฮ็ดกินเองมันก็ยากทุกคนหนึ่งเพราะว่าช่วงนี้เนาะบ้านของเราก็โรคพยาธิกำลังระบาดเนาะเฮ็ดลาบซี้นหมูซี้นควายกินก็มันก็ขี้ย้านนะทุกคน
แม่น อ่าฮะ
ซ้ำบ่นำสิเฮ็ดลาบปลาน้ำคองก็กินน้ำคองอยู่ปลาน้ำคองบ่ได้อีกทุกคนเพราะว่าหลายคนอาจรู้เนาะอยู่หลวงพระบางก็มีสารเคมีที่ว่ารถเขาเจ้า
เพราะว่า รถปีน
คอมหั้นน่ะแม่นๆ
หรือว่ารถคอม
แม่น
ลงมีสารเคมีไล่ลงแม่น้ำแล้วก็เลยว่าเรากินปลากินหยังบ่ได้ทุกคนตอนนี้นะ
แม่น ซี้นควายซี้นงัวซี้นแบะซี้นหยังซี้ก็พวกนี้ก็จะกินบ่ได้ทุกคนเพราะว่าแม่นๆ
สัตว์พวกสัตว์ก็กินบ่ได้เพราะมันมีโรคระบาดอยู่แล้วก็เลยว่าวิธีเดียวก็คือไก่
แม่นๆ แม่น
มาหานปิ้งไก่ดังอยู่ที่โรงพยาบาลพาทุกคนมาฮูแล้วทุกคนซึ่งว่าเมนูอาหารก็จะมีหลายกันเลยนะนี่เลยทุกคน
แม่น
จะมีปิ้งไก่ แล้วก็แกงหน่อไม้อาหารแบบบานๆนี่แหละนะพาทุกคนมาฮูจักอีกตึมอาหารหนึ่งนะอยู่ที่ลาวเหนือทุกคน ตัวนี้ก็จะมีบาร์บีคิวกระดูกข้างหมูแล้วก็ หม้อฮอนข่าไก่อะไรหลายๆเลยทุกคนเป็นฮานน้อยๆนะอยู่ที่ ใจกลางโลกบางเลย ไปเดี๋ยวเราไปเข้าในฮานกันเลยทุกคน ด้านหน้าก็จะมีการขายปิ้งไก่นะนี่นั่งแล้วชิวๆทุกคน บรรยากาศก็เย็นสบาย สบายดี เดี๋ยวเข้าไปนั่งเบิ่งเมนูนิดนึงเลย
โดยเชิญนั่งเลยเด้อเชิญนั่งเลยเด้อ
ไม่ได้เลย
หม้อฮ้อนน่ะ
ตำแตงนี่ก็ใส่อันน่ะ
จะครบเลย
ใส่เครื่องครบเลย
จะครบเลย
อัน
ทุกคนเดี๋ยวบุกห้องครัวนิดนึงนะซึ่งว่าก็อยู่นี่เลยนะจะมีอาหารหลายๆอย่าง โอ้ไส้อั่วทุกคน ใหญ่แห้ง
อัวอัวโน
อาหารแบบลาวๆ ส่วนปิ้งไก่ที่ว่าเพิ่นปิ้งแล้วก็จะเก็บไว้ในตู้นี่แบบ มิดซิดเลยนะ ปิ้งไก่
นี่เอาตำไปแล้วลองห้ามผู้หญิงแล้วล่ะเอาเนี้ย
บ่าวพิมพ์กับสาวโสก็ต้องขอขอบพระคุณ ทุกคนหลายๆที่ว่าช่วย support พวกเราโดยการกดติดตามแล้วก็สนับสนุนพวกเรามาตลอดนะทุกคน
แม่น
กับการเฮ็ดคลิปของพวกเขาซึ่งว่า มื้อนี้ก็คือบ่าวพิมพ์บอกแต่ต้นคลิปแล้วว่าเป็นมื้อที่ว่าดีหลาย ก็คือเป็นมื้อเป็นวันเกิดของสาวโสแด่แล้วก็เป็นมื้อที่ว่าเราจะมา
แม่น
ขอบคุณโดยการฉลอง20,000ซับพา FC ทุกคนมากินข้าวนอกบ้านว่าซั่นซะเป็นอาหารแบบอยู่บ้านเรานี่แหละนะ
แม่น
เพราะว่าเราก็อยากจะพาทุกคนมารู้จักอาหารอยู่ลาวเหนืออยู่หลวงพระบางแด่ทุกคนอยู่บ้านของพวกเรามาบ่าวพิมพ์สาวโสนะว่าจะมีหยังแด่ ซึ่งว่านี่แหละเป็นอีกตึม EP หนึ่งที่ว่ารู้สึกว่าดีใจหลายนะเพราะว่าเราตั้งใจจะพาทุกคนมา ชิมอาหาร
แม่น แต่ว่าร้านนี้ก็เป็นร้านดังทุกคนซึ่งว่าผู้ใดมาหลวงพระบางอาจจะรู้เนาะมันอยู่จะอยู่ต่อหน้ากับวัดวิสุนหั้นน่ะบ่พิมเป็นวัดดังแม่น
อยู่ลาวเรา แม่น วัดดังวัดวิสุนวัดเก่าแก่ของหลวงพระบางซึ่งว่าหลายคนอาจจะเบิ่งว่าร้านนี้อาจจะร้านดังแต่ว่าอาจจะเป็นแบบเรียบๆง่ายๆเพราะว่าร้านปกติอยู่หลวงพระบางก็จะเป็นลักษณะนี้แหละทุกคนเพราะว่าจะคงความเป็นแบบ
แบบนี้เลย
ความง่ายๆสบายๆเนาะแต่ว่ารสชาติอาหารก็ถือว่าแซ่บหลายแซ่บหลายเลยแหละเพราะว่าสำหรับพวกเราที่ว่าพวกเราเคยกินมานั่นคน
แม่น
มาแล้วทุกคนเมนูแรก ไส้อั่วหลวงพระบางบ่
อุ้ยเครื่อง
น่ากินแฮงตัวนี้เป็นไส้อั่วเครื่องมันน่ะ
แม่นทุกคน
ซึ่งว่าไส้อั่วเครื่องทุกคน
อู้ได้ส่งอันใหญ่แฮง
นี่ก็จะเป็นเครื่องสมุนไพรต่างๆที่ว่าใส่เข้าไปนะทุกคนมีตะไคร้มีข่ามี ผักชีเอ้ยมีผักไม่แหละผักชีลาวนะทุกคนเป็นผักชีลาวแล้วก็มีเผ็ดมีพริกต่างๆเนื้อหมูมันหมูโอ้มาอีกแล้ว
แม่น
ปิ้งไก่ว้าวใหญ่แฮงทุกคน ปิ้งไก่กับตำถั่ว ว้าวเอ้ยตำแตง
ตำแตง
ตำแตงตำแตง นี่ไก่นะทุกคน น้ำจิ้มนี่เรายังไม่ได้ลองเลยว่าเป็นน้ำจิ้มได้ใสๆนะทุกคน มา
นี่จะเป็น
เราจะเริ่มลงมือกินแล้วนี่มีแต่ซับนี่บ่ซาโซ
แม่นข้าวเหนียวของเราจะเป็นแบบนี้บ่พิมพ์
เป็นข้าวกำ
แม่นป่นข้าวก่ำก็จะป่นข้าวก่ำ
บ้านเราเป็นข้าวกำ นะ
น่ากินแฮงทุกคนออกเป็นสีอิฐอ่อนๆ
นี่จัดกันผู้ละติบข้าวเลยทุกคนมาเดี๋ยวเราข้อนั่งกินข้าวแล้วก็ส่วนทุกคนเลยเด้อมานั่งกินข้าวนำพวกเรา
แม่นกินข้าวพร้อมกันเลยทุกคน
ไปมาทุกคน ปิ้งไก่แล้วก็อาหารของเราก็ครบแล้วมีแต่3อย่างมื้อนี้นะ
แม่
3อย่าง นี่แหละเป็นการ
เดี๋ยวก็ ชิมตำแตงก่อนทุกคน
ฉลอง20,000ซับกับวันเกิดสาวโสเล็กๆน้อยๆทุกคนกินเท่าที่เรามีนะ ทีแรกว่าจะทำอาหารเองแหละแต่ว่า มันบ่ทันละเพราะว่าสาวโสมางานมาเวียกเด้
แม่น
โซทำงานประจำ เป็นไส้อั่วหลวงพระบางทุกคน จะหอมอันนั้นเครื่องสมุนไพร
แม่น
ตัวนี้เป็นไส้อั่วสูตรเผ็ดนะไส้อั่วสูตรเผ็ด
หรือว่าลองไปเฮ็ด
<laughs>
<laughs> ลองเฮ็ดเบิ่งแต่เราก็ยังบ่เคยเฮ็ดจักเทื่อดอกทุกคน
อืม แล้วพิมก็ซิมไก่ก่อนเว้ย <laughs> มุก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  โอ้ไก่นี่ถือว่าแบบได้เต็มจานเลยทุกคน เดี๋ยวเราจะมาบอกว่าราคาเท่าไหร่นะ
เพราะเราก็บ่รู้อีก
แม่นพ่อก็ยังบ่ฮู้ ไก่นี่เป็นไก่อะนะ สูตรทางร้านเพิ่นหมักเครื่องเรียบร้อยแล้วถือว่าหอมแฮงเลยล่ะ
เอามือก็ได้บ่พิมพ์
เนาะ
อืม
มันบ่ลึงนะมันบ่สิ้นนะทุกคนขออนุญาตใส่มือเลยซะเพราะกินกันสองคนเด้ อืม บอกเลยว่าเนื้อไก่นุ่มแฮง
น้ำจิ้ม
เออ ถือว่า
ส้มหวานคล้ายกับแบบน้ำจิ้มไก่ทั่วไปทุกคน
แม่นบ่ อ๋อ
แต่บ่เผ็ดหลาย
เนื้อไก่ที่ว่าเขาหมักอะครับคล้ายๆหมักซอสธรรมดาเนาะ
แม่น
หมักซอสทั่วไปน่าจะเป็นสูตรของร้านเพิ่น จะบ่ได้หมักสมุนไพรหรืออิหยังทั้งนั้น
บ่ได้มีหยังมีแต่คันผู้ใดมักอาจจะทาปลาแดกแหน่เท่านั้นซื่อบ่พิมพ์แต่อันนี้เราบ่ได้ทาแม่น
แม่นบ่ อ๋อสามารถทาปลาแดกได้
แม่นแต่ว่าไก่เขาเจ้าปิ้งนี่นุ่มแรงเนาะบ่พิมพ์เนาะ
นุ่มๆ
แบบนุ่มแรงนะทุกคน
ตำแตง
มันก็รสบ่พิมพ์ทุกคนบ่เผ็ดหลาย
อืม ตำแตงก็จะออกส้มหวาน หลายคนอาจคิดว่าตำแตงเนี่ยเป็นสีแบบนี้สีเขียวปกติ เครื่องประเภทส้มตำหรือประเภทตำของไทยจะออกแดงๆ
แม่น
แต่ว่าที่ว่าตำแตงออกเขียวนี่เขาจะใส่พริกเขียวนะเพราะตำหลวงพระบางส่วนหลายจะเน้นพริกเขียวเนาะซะส่วนเนาะ เขียวแล้วมันจะหอมไปอีกแบบหนึ่ง
แม่น ส่วนหลายเขาเจ้าจะสั่งเผ็ดขี้หนูทุกคนเผ็ดขี้หนูเขียวแล้วก็จะมีมักเลนแบบมักเลนบ้านๆเราหั้นน่ะ
พริกขี้หนูเขียว อือฮึ
แต่ส่วนหลายเขาเจ้าใส่เป็นสีเขียวนะทุกคนเน้นสีเขียว
แม่น แต่ว่าเผ็ดเด้
แบบว่าคล้ายๆแบบมันเผ็ดไวแต่ว่าเฮ้ยไว
อืม
บ่คืออันตำของอัน ยายเพิงของกินมื้อนั้นทุกคนป้าเผ็ดเผ็ดแบบเผ็ดด้นขนาดบ่พิมพ์ตัวนั้นน่ะ
หลายคนอาจจะเบิ่งการฉลองของเรามื้อนี้อาจจะเป็นเมนูธรรมดา แต่สำหรับเราถือว่าที่สุดแล้วทุกคนส่ำนี้นะ
อืม แม่น
ทีแรกว่าจะพาทุกคนไปกินอันนั้น
หมูกระทะ
ร้านนี้ก็หมูกระทะแบบเป็นร้านของคนไทยอะที่ว่าเป็นแบบ
เหือ
เรือที่ว่าเขาใส่หมูกระทะมาเยอะๆทุกคน
เสิร์ฟมาด้วยแบบเป็นเฮือใหญ่ๆเลย
แต่ว่านั้นก็เปิดตอนค่ำนะตอนค่ำแล้วอีกอย่าง มันราคาแพงหลาย
แม่น
หมูกระทะจานเดียวเท่านั้นนะทุกคน1,000 กว่าบาท
700,000กว่าเลยทุกคน
เป็นเงินกีบตอนนี้ก็700,000
บ่
700,000กว่ากีบ
แม่นบ่รวมมันอื่นรวมแต่เฉพาะแต่ชิ้นดาดนั่นน่ะ
แม่น
อันอย่างแบบเพื่อกินน้ำกินไหนได้สั่งอันอื่นมากินได้ถือว่า ประมาณล้านกว่าพุ่นแหละทุกคนเลยโอ้จบว่ะ
บ่ไหว ถ้าว่าไปกินอยู่ร้านนั้นก็หมดประมาณ2,000 บาทมาแล้ว
แม่นน่าจะกลาย มีว่าตอนแรกไปเราอาจจะซื้อเค้กให้น้องแพรขุนเปานิดนึงบ่แล้วก็แล้วทุกคนแล้วก็เฮ็ดหยังสู่ครอบครัวกินแล้วก็แล้วแต่เราอาจจะบ่ทันได้ถ่ายคลิปมาเนาะเราก็เลยว่ามาถ่ายตอนช่วยให้ทุกคนได้เบิ่งก่อน
แม่น แม่น
ปีกไก่นี่เป็นหยังที่มักแฮงทุกคนซะส่วนปีกไก่บ่ปีกเป็ด
ตำแตงก็จะออกเป็นแบบ รสหวาน หวานส้ม
แม่น
เปรี้ยวส้มแล้วก็ จะหอมน้ำปลาร้าทุกคน
จริงๆสามารถสั่งได้มักรสใดก็สั่งได้ทุกคนซะโซสั่งไปส้มหวานแต่ว่าเผ็ดธรรมดาเนาะ เสื้อมานำอ่ะแต่มักแดงก็จะมีข้าวปุ้นทุกคนขนมจีนนิดนึงแล้วก็จะมีกะหล่ำปี เพื่อมากลับนะ
เนี่ย ขาไก่ใหญ่มาก
หมดแล้วทุกคนแต่ว่าอิ่มแฮงถ้าเราสั่งมานี่มีแต่3อย่างทุกคนกิน 2คนถือว่าบ่หมดทุกคน
อือฮึ บ่หมดเพราะว่าปิ้งไก่ก็
แม่นๆอย่างหลายเลย
อย่างหลายแต่ว่าเราจะเอากลับบ้านนำใส่กล่องกลับบ้านนะแล้วก็ไส้อั่ว
แม่น ถ้าว่ามากัน2น่าจะประมาณ3คนพอดีอิ่มทุกคนถ้า2คนนี่ข้าวธรรมดาสั่งติ๊บเดียวก็พอเด้อทุกคน
แม่นแต่ว่า
พอได้หลายแฮง
มื้อนี้ก็นี่แหละพวกเราก็จะพาทุกคนไปรู้จักกับร้านอยู่ที่บ้านของพวกเรานะ
แม่น
เป็นร้านดังแด่บ่ดังแด่ก็สลับกันไปเพื่อจะให้ทุกคนได้รู้ว่า วิถีชีวิตหรือว่า อยู่บ้านเรานี่มันมีอาหารประเภทใดแด่แล้วก็มีหยังที่น่าสนใจแด่เพื่อว่าหลายคนจะได้มาเที่ยวมาหยังนะทุกคนก็อยากให้เราถ้าติดตามคลิปของพวกเรานะแล้วก็เดี๋ยวเราจะไปบอกว่า3 อย่างที่เราสั่ง
แม่นๆ ค่ะ ค่าเสียหายของเรามื้อนี้เท่าใดทุกคน
อาจจะถึกเท่าใดไปเดี๋ยวจะโซ่ไปไล่เงินก่อนทุกคนไป ทุกคนเดี๋ยวเรามาเบิ่งไล่เงินแป๊บหนึ่ง อันนั้นข้อกล้องได้บ่
โดยได้
ลองกินมัน
245,000อ้ายเอาบิลบ่
แม่นๆ
เดี๋ยวเราเขียนให้
245,000เรียบร้อยทุกคน เดี๋ยวจะไปบอกว่า ทั้งหมดถึงเท่าไหร่ อ่ะ เธออยู่245,000
ของเจ้าบ่ได้
เดี๋ยวกลับไปเอา
เอ้า
<laughs> ลืม เอาซาโซอะไร
มาทุกคน ราคาปิ้งไก่ก็จะแม่น120,000ตำแตง35ทุกคนไส้อั่วเครื่องหั้นน่าจะแม่น70,000ข้าวเหนียว10,000ซองติดประสาวันเดี๋ยวโซจะมาไล่รวมให้ทุกคน
เดี๋ยวจะไล่เป็นเงินบาทเลย จะทึกจากร้อย
245,000เนาะเรตเงินมื้อนี้ก็ประมาณ6 5
ทึกอยู่374บาท
374 บาททุกคนในมื้อนี้อาหารของเรา
ทึกอยู่ 374บาทนะ
แม่นที่เรามาฉลองวันเกิดแล้วก็ฉลอง20,000ซับทุกคนซาโซก็ขอ ขอบพระคุณ FC หลายเนาะที่ว่าคอมเมนต์มาอวยพรแล้วก็ติดตามของช่องของพวกเรามาจนฮอด20,000ซับจั่งใดก็ฝาก FC เบิ่งพวกเราเบิ่งคลิปมาเราต่อไปเด้อทุกคนเพื่อเราจะได้นำเสนอเมนูใหม่ๆและก็สถานที่ใหม่ๆของหลวงพระบางให้ทุกคนได้รู้นำเพื่อว่า FC อยากมาเล่นมาเที่ยวเนาะก็จะได้รู้ราคาอาหารในช่วงนี้แล้วก็สถานที่ต่างๆที่เราจะพาทุกคนได้ไปเนาะ
ทุกคนเดี๋ยวเราก็สิได้ข้อลาทุกคนไปละ
แม่นตอนนี้ก็หาคนย่างเอากลับบ้านต่อ
นะ อาหารที่เหลือเราก็ใส่ถุงกลับบ้าน <laughs> เอาวันนี้บ่าวพิมพ์ซาโซก็ต้องขอขอบคุณทุกคนหลายๆเด้อที่ว่าเข้ามาอวยพรวันเกิดให้ซาโซแล้วก็เป็นกำลังใจให้เราพร้อมกับพาทุกคนมาฉลอง20,000ซับนั่นแหละนะก็คือเป็นอีกตึม
แม่นทุกคน
EP นึงที่ว่าพวกเรารู้สึกดีใจหลายที่ว่าพาทุกคนได้มารู้จักกับอาหารของ หลวงพระบางบ้านของพวกเราทุกคนถือว่า
นี่ทุกคนบอกเลยก็ได้อยู่ใกล้ๆกับวัดอยู่ศูนย์ข้างล่างหั่น
อ่า นี่คือวัด
เป็นร้านหมูนะทุกคนวัดนี้
นี่คือวัดชื่อดังเด้อ นะ วันนี้กับบ่าวพิมพ์ซาโซก็ต้องขอลาทุกคนไปก่อนเด้อขอให้ทุกคนสุขภาพร่างกายแข็งแรงความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามีเจอกันคลิปต่อไปทุกคนกับการทำอาหารไทยของเราเด้อขอบคุณหลายๆ